Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว 71 หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว เว็บไซต์ tdet88.com เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะ ฟัน 88 สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน 88 รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2555 55 วันนี้พบกับผมนะครับ อบเชยครับ
บูบีครับผม
ครับ อยู่สองคนเช่นเดิมนะครับ เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
ดีครับนอนหลับสบายครับ
ครับผมก่อนหน้านั้นก่อนจะนอน
หายใจไม่ทั่วท้อง
คล้ายจะเป็นลม
ครับผมเอครับ
คือจัดใช่ไหมครับ
ครับเอครับเมื่อคืน ก็โค้ชทีม
ช่างกล้าใช้เนาะ11 ตัวยังเอาตัวเก่งๆมาโคตร
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอฟเอครับรอบ3ครับโค้ชทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็
ปล่อยเข้าไป
เฉือนเอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ อริร่วมเมืองนะครับที่เหลือ10คนตั้งแต่นาทีที่12นะครับเพราะว่าแวนซองกอมบานีไปเสียบลุยนี่แบบน่าเกลียดมากนะครับ
เอาเข้าไป
โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
ปล่อยเข้าไป
แต่ดูภาพช้าแล้วก็เหมือนว่าไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน
อ่ะเข้าข้างกันใหม่เข้าข้างกันใหม่
แต่ว่าคนที่ยิงลูกแรกคือเวลูนี่นะครับ
ครับลูกมงลูกมง
โขกลูกโมงแบบไม่ค่อยจะตั้งใจโมงเหมือนกันก็เข้าไปเป็น 1-0 นะครับในทีที่
ม องทิ้งทุ่งกว้าง
10ครับผมแล้วก็เดลี่เวเบกมาวอลเล่สุดสวยในทีที่30นะครับแล้วก็เป็นเวลูนี่มาซัดจุดโทษ
อ่ะ ครับ ไม่เข้า
เข้าอยู่
มันไม่เข้าไงปัดได้ไง
ตามน้ำไงมามง
แล้วก็ไปซ้ำลูกมง
open play ครับผมเป็น 3-0
ครับ
ครึ่งแรกนะครับ แต่พอเข้ามาสู่ช่วงครึ่งหลัง
หนังคนละม้วน
<laughs> ผมไม่อยากจะพูดเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เหลือ10คนเนี่ย
แชมป์เก่ารายการนี้
พับ สนามบุกโคตรทีม โอ้โหแบบสุดยอดครับแค่นาทีที่48นะครับก็อเล็กซานเดอร์โคลลอฟ
ครับ
ก็มายิงฟรีคิกสุดสวยครับผมคนนี้ก็จอมสังหารฟรีคิกเหมือนกันก็ซัดเข้าไปเป็น
ยิงสวย
1-3 แล้วก็มาถึงนาทีที่64แฟนผีแดงก็เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องเพราะว่ากุล
ครับ อากุโล
สุดยอดโชว์ความสุดยอดครับกระชากลากเลื้อย มายิง
ไม่กระชากหลักเลยตรงไหนครับยิงโล่งๆแต่บอลกระชาก
และบอลก็ชอแหละใครไม่รู้แหละเปลี่ยนลงมาหัวแดงๆจ่ายบอลไม่ค่อยดี <laughs> ก
พอส็โคบอกให้
พอสโคจ่ายบอลไม่ดีนะครับก็ ก็เป็นความผิดพลาดไปก็โดนกุเลโก
อ่า
ยิงซัดไปจากวันแรกลินเดกาดก็เซฟได้นะครับผม
เออ เซฟได้แต่ไม่รอดพ้นดาบสอง
ไม่รอดครับ
ดาบสอง
คุณตามมาซ้ำเข้าไปเป็น 2-3
ครับผม คริส สมอลลิงสะดุดอยู่กอย่า
สะดุดกอย่าล้มนะครับผม
เออ เอยมีคนหนึ่งที่เปลี่ยนตัวแทนเวลเบกใครนะแอนเดอร์สันป่ะ
ใครอะ
ที่เปลี่ยนแทนมาลงเวลเบกแทนเวลเบกผมว่าน่าเป็นแอนเดอร์สันแต่ว่าตอนกล้องจับภาพนิ่งๆอ่ะผมนึกถึงเสนาลิงเลย
เสีย
<laughs> หน้าตาคล้ายมาก
บ้าเลยพีเดเตอร์
<laughs> ผมนึกว่าเสนาลิงย้ายสโมสรอ่ะ
โอเค ก็ จบเกม 90 นาทีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะ
ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เหลือ 10 คนไปได้3-2 นะครับก็ผ่าน
ครับแชมป์เก่าตกรอบ
เข้าสู่เอฟเอคัพรอบที่
สี่รอบสี่ครับคู่ต่อไปครับ
4 ครับผม คู่ต่อไปครับ ทีมเชลซีชนะ
โค้ชทีมโค้ชทีม
เอาชนะปอร์ตสมัตไปได้4-0 ครับโอ้ถล่มทลายมากนะครับจากการทำประตูของฮวนมาต้านะครับลามิเลสเบิ้ล2 ลูกแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดมายิงช่วงทดเจ็บ
เมาเมา ครับ ครับผม
นาทีที่3 นะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็ปีเตอร์โบโลแพ้กับซันเดอร์แลนด์นะครับ 0-2 แล้วก็เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับเอาชนะ
อ่า ครับผม
ไอ้คุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้1-0 นะครับมาดูกันที่ต่อเนื่องมาเลยผลการจับฉลากเตะเสร็จเมื่อคืนก็จับฉลากกันเลย
ครับผม ครับ
ผลปรากฏว่า
ว่า
เอามือเรื่องอะไรจับ
เขาเอาทีมใหญ่ชนใหญ่ครับตอนนี้
บ้าไปแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
เพิ่งปราบแมนซิตี้มา
เพิ่งปราบแมนซิตี้มานะครับก็มาเจอกับ
คู่ใหญ่ คู่อริคู่แค้น
หง แดงลิเวอร์พูล
คู่ปรับคู่แค้นกันตลอดกาล
โอ้เจอศึกแดงเดือดเวอร์ชันเอฟเอคัพอีกแล้ว
ครับผม
คือเขาเอาอะไรจับเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริง
<laughs> ผมก็เขาก็คงจับตามน้ำมาครับ
เขาจะไม่ให้ทีมผมได้แชมป์เลยหรือไง
<laughs>
ไม่แน่ครับไม่แน่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จับเจอหงแดงลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้าน
ครับเยือนอีกแล้วแมนยูเยือนอีกแล้ว
นะครับผมแล้ว ก็คู่ต่อไปสำคัญสำคัญก็มีคู่ระหว่างมิสตันคีนดอนนะครับหรือคริสปาร์คเรนเจอร์
ที่
ก็จะพบกับสิงห์บลูเชลซี
อ่าคริสตันคิมดอนนี่จากที่ไหนผมยังไม่รู้จัก
ทีมจากนอกโลกนะครับ แล้วก็ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือลีดยูไนเต็ดนะครับที่จะเตะกันวันนี้แหละ
<laughs> อ่ะต่อไป จะ
ครับจะพบกับแอสตันวิลล่า
ถ้าใครชนะก็จะไปเจอกับแอสตันวิลล่า
ครับผมรัตฟอร์ดเจอสเปอร์
ครับ
ก็เอเวอร์ตันพบกับฟูแล่มนี่ก็มาจากพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแล้วก็เวสต์บอมก็พบกับนอริชซิตี้อันนี้ก็มาจากพรีเมียร์ลีกส่วนในคู่อื่นที่น่าสนใจก็ติดตามที่เว็บไซต์
ครับผม พรีเมียร์ลีก
Rakball นะครับ
ครับผม
ไปที่ผลลาลิก้าสเปนนะครับผมเมื่อคืน
อืม
โอ้นี่ครับ ไอ้นกแก้วเอสปันยอน
โอ้โห
โอ้โหฟอร์มดีมาก
เป็นของแสลงเลยนะเป็นของแสลงบาซ่าไม่อยากจะกินนกแก้วกินนกแก้วไม่ลง
ของแสลงใช่ใช่ใช่ เสมอกับบาร์เซโลนาครับเจ้าบูดูบาร์เซโลนานะครับมาแผ่วท้ายเกม
ครับ
ซึ่งยิงออกนำอย่างรวดเร็วนะครับโดยเชฟฟาเบกาสแล้วก็มาโดนอัลบาโล
ครับ
มาซัดในช่วงท้ายเกมนาทีที่
ครับผม
86 ไล่ตีเสมอแล้วก็จบเกมก็เสมอกันไป
อืม
คู่ต่อไปก็ลาโยบาเยกาโน่นะครับชนะเอสปันยอน 2-1 เคตาเฟ่เสมอบีวาว 0-0 ครับ บียาริวเสมอบาเลเซีย 2-2 ลิเบติสชนะกีคอน 2-0 นะครับมาที่กาโชเซเรียอิตาลีนะครับอูดิเนเซ่ชนะเซเซนา 4-1 นะครับโรม่าชนะคิโว 2-0 อตาแลนตาแพ้
ครับ
เอซีมิลาน 0-2 นะครับโบลุนยาชนะคาตาเนีย 2-0 กายาลีชนะเจนัว 3-0 เลเช่แพ้ยูเว่นะครับ 0-1 โนวาร่าแพ้ฟิออ 0-3 แล้วก็ปาเลโมแพ้นาโปลี 1-3 ครับผม ข่าวที่น่าสนใจวันนี้
ก็มาที่ข่าวของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับล่าสุดนะครับได้ ปลดกุนซือนิววอนอกนะครับพ้นจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยผลงาน8 นัดหลังสุดนะครับ สะกดคำว่าชนะไม่เป็น
ครับ
เสมอ 2 แพ้ไป 6 นัดนะครับก็ ทำให้ตอนนี้นะครับทีมอยู่อันดับที่ 17 ของตารางคะแนนลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังรอลุ้นว่าใครจะมา คุมทีมต่อจากวอนอกนะครับก็สื่อก็คาดหวังว่าจะเป็นมาร์คฮิวอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นโค้ชชาเวลวัย 47 ปีรายนี้นะครับตอนนี้กำลังว่างงานอยู่ และ มีข่าวว่า จะเข้าไปคุมทีมแอสตันวิลล่าสิงห์พยองนะครับแต่แล้วแอสตันวิลล่าก็ตัดสินใจแต่งตั้งอเล็กแม็กดิสไปรับหน้าที่แทน ก็ทำให้ตอนนี้เขาว่างงานอยู่นะครับก็ เขาเคยคุม ฟูลแลมมาก่อนที่จะออกมาตอนนี้ก็ตกงานอยู่นะครับก็ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร มาร์คฮิวอาจจะได้ไปคุมควีนพาร์คเรนเจอร์ทหารเสือราชินีต่อจากนิววอนอกนะครับ เอาไปที่ข่าวของหงแดงดีกว่าครับเป็นข่าวเฉาอีกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้นะครับ
ครับ
ตั้งแต่โดนคดีเหยียดผิวของซัวเรสมา
ครับ
ก็ล่าสุดนะครับ ดาวดิ้งนะครับตกเป็นข่าวว่า ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวนะครับก็
ซาดิส พวกซาดิส
<laughs> เป็นพวกอะไรนะ
ซาดิส
เขาอาจจะชอบความรุนแรงก็ได้ <laughs> ก็รายงานข่าวว่าตอนนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวไปแล้วนะครับแต่ก็กำลังดำเนินการสอบสวนอยู่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นมาอย่างไรนะครับ กับดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้นะครับที่ย้ายมาจากที่ไหนนะแอสตันวิลล่า
ย้ายมาจาก
ดาร์นิ่ง
นั่นแหละวิลล่า
ครับผม มาที่ปิดท้ายที่ข่าวโปรแกรม ปิดท้ายด้วยโปรแกรมคืนนี้ดีกว่าครับ เตะกันหนึ่งคู่ครับคู่เดียวเอฟเอครับรอบ3ครับก็เป็น ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ
ครับ
จะเจอกับลีดยูไนเต็ดยูทองนะครับที่เป็นของแสลงของผีแดงเหมือนกัน อ่ะเกมคืนนี้นะครับเตะกันเวลา 02:45 น.นะครับ ถ่ายทอดสดโดยช่อง3นะครับ ก็ นัดนี้นะครับเราจะได้เห็นพี่แหนม
เฮียแหนม
เฮียแหนมนะครับสาวกปืนก็จะได้เห็นเฮียแหนมกลับมารับใช้ต้นสกัดอีกครั้งนะครับด้วยการยืนเป็นกองหน้าอาจจะยืนห้อยต่ำหรือว่ายืนคู่กับโรบินฟานฟาซีนะครับก็คอยดูคืนนี้นะครับ ก็ จัดเต็มเหมือนกันนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเกมนี้เขาจะขาดโยฮันซูลูนะครับที่โดนใบแดงนะครับ ก็ติดโทษแบนไปนะครับแล้วก็จะไม่มีโทมัสเฟเมเลนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บและ คีเลนกิฟด้วยนะครับอันเดอร์ซันโตสด้วย คาเจกิสันนะครับบาการีสัญญานะครับทุกคนที่เอ่ยมาตอนนี้คือเจ็บหมดนะครับรวมไปถึงลูคัสฟาเบกี้นะครับผู้รักษาประตูรวมกับวิโตมาโนเน่ด้วยนะครับอาบูดิยาบี้นะครับและเลวมิยาอิชิก็ยังเจ็บอยู่นะครับ และแจ็ควิเชียนะครับ ก็จะกลับมาก็น่าจะเป็นเดือนหน้ากุมภาพันธ์ตอนนี้ก็ยังเป็นผู้นั่งชมเพื่อนเล่นไปก่อนนะครับ อ่ะ ก็คืนนี้ครับ 02:45 น.ติดตามกันได้นะครับถ้าคู่นี้ใครชนะก็จะไปเจอกับแอสตันวิลล่า ในเกม FA ครับรอบ4นะครับก็คืนนี้เป็นรอบ3อยู่ อ่ะวันนี้คงพอแค่นี้นะพรุ่งนี้ก็จะมาพร้อมผลฟุตบอลคู่อาร์เซนอลกับลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ข่าวสารที่เกิดขึ้นและคืนนี้นะครับ แฟนไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าฟีฟ่าจะมีการประกาศผลบัลลังก์ดอร์และที่แน่นอนว่า มูรินโญ่และคริสเตียโนโรนัลโดปฏิเสธร่วมไหมปฏิเสธไม่ร่วมงาน
ไป ครับพรุ่งนี้มีเตะกับบาลาก้า
ข้ออ้างที่ว่าจะไปเตะบาลาก้าแต่รู้ตัวว่าไม่ได้รางวัลแน่นอน
บ๊ายบายครับ
ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.